สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ สินค้าตัว OBD รุ่น Ts9 นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับกล่องรูปแบบกล่องเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นระบบ OBD ทู บวก จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ รับประกันการใช้งานให้ สาม ปีเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ ก็จะมีกล่องด้านนอกนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องด้านในอีกหนึ่งชุดนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมี กล่องอีกสองกล่องนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็น ชุดนี้กับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันกล่องแรกเป็นอะไรนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นหน้าจอมาให้นะครับ หนึ่งอันนะครับ อันนี้นะครับ อีกกล่องหนึ่ง ก็จะเป็นสายนะครับ สายสัญญาณนะครับ อ่านะครับ ก็จะเป็น สายสัญญาณพอร์ต OBD ทู นะครับหนึ่งชุดนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบที่จุดบุหรี่สำหรับรถที่ไม่มี OBD ทู นะครับ ไม่มีพอร์ต OBD ทู คือรถรุ่นเก่าๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน ลงมานะครับ ก็ใช้เป็นสามารถใช้ OBD ตัวนี้ได้นะครับ โดยเสียบที่จุดบุหรี่เอานะครับ อันนี้เขามีสายมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีจุ๊บนะครับ จุ๊บยาง สำหรับเกาะที่ติดกระจกตัวนี้นะครับ ก็จะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เกาะติดอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อไปติดกับที่กระจกนะครับ หรือไม่เราก็สามารถที่จะติดที่คอนโซลได้นะครับ OBD Ts9 เนี่ยจะเลือกติดได้สองแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันด้านในนะครับ มีแพ็กเกจค่อนข้าง ดีเลยนะครับ มีกันลงกันรอยหน้าจอนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีกันรอยให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับจะมี กาวสองหน้าให้เรียบร้อยเผื่อสำหรับคนที่ไปยึดติดที่คอนโซลนะครับ ก็มีสำรองให้อีกหนึ่งอันนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่าแล้วก็มีจุ๊บนะครับสำหรับเกาะตรงนี้นะครับ จุ๊บก็จะเกาะตรงนี้นะครับ เกาะตรงนี้นี่นะครับ เกาะ เป็นพอดีครับ เกาะตรงไหนนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ สามารถที่จะดูค่าต่างๆของรถนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับ OBD เข้าที่พอร์ตของรถท่านนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ สายสัญญาณก็จะมีตัวนี้นะครับ เสียบด้านหลังเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เสียบได้เลยนะครับ หลังจากเราเสียบแล้วนะครับ หน้าจอก็จะติด ขึ้นมาให้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยเราก็กดด้านบนนะครับ ปุ่ม control ด้านบนได้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นรูปแบบ สวยหรูนะครับ เป็น เหลี่ยมนะครับ จอเหลี่ยม ขอบสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวหน้าจอสีดำด้านในทำให้เรามองได้ชัดนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เสียบเข้ากับรถแล้วนะครับ เมื่อกล่อง อี ซี ยู ของรถส่งสัญญาณมาที่ตัว โอ บี ดี ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นค่าข้างหลังนี้ขึ้นมานะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอ บี ดี ตัวนี้นะครับ สามารถ เปลี่ยนหน้าจอได้โดยจะมีปุ่ม control อยู่ด้านบนนี้สี่ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มที่สองนี่คือปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ ปุ่มที่สามคือปุ่มเลื่อนลง นะครับ ส่วนปุ่มที่สี่ก็คือปุ่ม เปลี่ยนหน้าจอแล้วก็การเข้าเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มสี่ปุ่มนี้ดูนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับ ตัวนี้ อันนี้หน้าจอที่สองนะครับของ Ts9 นะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่นะครับ หน้าจอที่ห้าจะเป็นหน้าจอสำหรับรถที่มีเทอร์โบนะครับ สามารถวัด boost เทอร์โบได้นะครับ หน้าจอที่หกจะเป็นค่ารวมให้นะครับ สามารถดูได้มากถึง สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอกอะไรบ้างนะครับ บรรทัดแรกนะครับ สีขาวนะ ก็จะเป็นความเร็วนะครับ speed อาร์ พี เอ็ม วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ อี ซี ที อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เอฟ ยู อี ก็คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต่อมาบรรทัดที่สองนะครับ วี แอล ที คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เอ็ม ไอ เอ็น คือระยะเวลาที่เราสตาร์ทรถนะครับ หรือขับรถนั่นเองนะครับ ดี ไอ เอส คือระยะทางนะครับ ส่วน time ตัวนี้ก็คือเวลานะครับ เวลาก็จะตรงเลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งนะครับ เพราะว่า โอ บี ดี ตัวนี้มันมีระบบ จี พี เอส รับสัญญาณดาวเทียมผ่าน satellite ลงมาเลยนะครับ โอ ไอ ที ด้านล่างนี้นะครับ ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ เอ เอส แอล ก็คือระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ เวลาเราขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับ ก็จะบอกว่าเราอยู่จากสูงจากระดับน้ำทะเลกี่เมตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน จี พี เอส ก็คือระดับความแรง จี พี เอส นะครับ เค เอ็ม ทับ แอล ก็คือ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้บอกให้เลยค่อนข้างละเอียดมากนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ หน้าจอ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูอีกนะครับ ก็จะกลับมาหน้าจอเดิมนะครับ ค่าต่างๆสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับค่ามันจะแสดง วี แอล ที โวลต์กับ time ก็คือเวลาสมมติเราไม่อยากได้เวลาเราก็กดปุ่มด้านบนนี้นะครับ ปุ่มที่สามเนี่ยครับ ปุ่มที่สามกดเปลี่ยนได้เลยนะครับจะเอาค่าอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับเนี่ยทิศอะไรรถหันไปทางทิศอะไรอุณหภูมิหม้อน้ำมาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยครับเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวบนเราก็กดปุ่มสองนะครับตัวนี้นะครับ กดปุ่มสองก็จะเปลี่ยนตัวบนลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอยากได้ค่าอะไรก็เลือกได้นะครับตัวนี้เมนูการใช้งานจะเป็นภาษาไทยนะครับการเข้าเมนูก็คือการกดปุ่มสี่นะครับปุ่มนี้ค้างไว้สองวินาทีนะครับ ก็จะเข้าเมนูขึ้นมาให้จะสังเกตว่าเมนูของ OBD ทู Ts9 ตัวนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับก็จะมีคำว่าติดตั้งวินิจฉัย โอ บี ดี ทดสอบการขับขี่แล้วก็ stream ข้อมูลเห็นไหมครับ นะครับเราสามารถที่จะปรับค่าต่างๆได้นะครับโดยการเลื่อนปุ่มด้านบนนะครับปุ่มที่สามนะครับเลื่อนมาที่คำว่าติดตั้งนะครับแล้วก็กดปุ่มสี่เพื่อ enter มันนะครับ เพื่อจะเข้าไปใช้งานการตั้งค่านะก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับตั้งค่าภาษานะครับ เปลี่ยนเสียงนะครับก็คือการเปิดปิดเสียงนะครับแจ้งเตือนความเร็วนะครับสามารถแจ้งเตือนความเร็วได้นะครับว่าเราจะตั้งให้มีเสียงเตือนความเร็วที่เท่าไหร่นะครับอย่างตัวนี้โรงงานจะตั้งมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็สามารถเลื่อนได้โดยกดปุ่มสองหรือสามนะครับเนี่ยครับกดปุ่มสองก็จะเพิ่มนะครับกดปุ่มสามก็จะลดนะครับสามารถเราตั้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ทำได้เลยนะครับเนี่ยกดค้างไว้นะครับ ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมันก็จะเตือนนะครับเมื่อเราขับถึงความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเราก็กดออกนะครับนอกจากนั้นยังสามารถแจ้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำได้นะครับ โรงงานจะตั้งมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเราต้องการที่จะตั้งเตือนเท่าไหร่ก็ตั้งได้นะครับตามใจเราเลยนะครับก็โดยการกดเหมือนเดิมครับปุ่มสองหรือปุ่มสามนะครับกดปุ่มนี้ก็ลดนะครับสมมติเราจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ เนี่ยครับ ก็ตั้งได้หรือจะตั้งที่หนึ่งร้อยห้าก็เพิ่มได้เช่นกันนะครับ อ่าก็สามารถแจ้งเตือน วัดรอบเครื่องยนต์ได้นะครับ แจ้งเตือน กำลังแบตเตอรี่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ยัง สามารถที่จะเปลี่ยนสีนะครับนี่ครับรูปแบบที่หนึ่งนะครับเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเราก็สามารถเปลี่ยนได้จะเอาสีอะไรนะครับสีม่วง สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสีเขียว ประมาณนี้นะครับ โอ บี ดี ตัวนี้ยังสามารถปรับ ความสว่างหน้าจอได้นะครับ โดยโรงงานจะตั้งมาที่ auto นะครับ auto ก็คือ โอ บี ดี ตัวนี้จะมีตัววัดแสงให้อยู่แล้วนะครับคือตัวนี้รูนี้นะครับรูนี้รูนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยอ่ารูนี้รูนี้ก็คือมันกลางวันมันจะสว่างให้กลางคืนมันจะ drop แสงให้เองอัตโนมัตินะครับแต่ถ้า บางคนนะครับสายตาไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็ สามารถที่จะมาปรับในเมนูนี้ได้นะครับ ตอนนี้มาตั้ง auto อยู่เห็นไหมครับ สมมติเรามีความรู้สึกว่าเราขับกลางคืนแล้วมันยังสว่างอยู่ เราก็สามารถมาเข้าเมนูตรงนี้ปรับได้นะครับเนี่ยนะครับ เราก็จะปรับได้อีกแปด step เห็นไหมครับ step หนึ่งจะมืดเลยนะครับสองก็จะสว่างไปนิดนึงกดสามก็จะสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตาม step ของเขานะครับ เนี่ยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ กดออกก็คือกดค้างออกไปนะครับ นอกจากนี้ OBD TS เก้า ยังสามารถที่จะสแกนโค้ดลบโค้ดนะครับทำให้เราทราบปัญหาขณะนั้นเลยนะครับ ว่าสาเหตุรูปไฟ Engine Show ณขณะนั้นนะครับ ปัญหาของรถเราคืออะไร เราจะรู้ทันทีเลยนะครับ จากการสแกนโค้ดจากตัวนี้นะครับ โดยการกดปุ่ม สี่ ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะเลื่อนมาที่คำว่าวินิจฉัย OBD ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ เราก็กด ปุ่ม สี่ นะครับ จะมีคำว่าสแกนนะครับ เราก็สามารถที่จะสแกนโค้ดได้เลยนะครับ เมื่อมีโค้ดนะครับ ก็จะมีตัว รหัสโค้ดขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ก็แนะนำให้ให้ให้เราถ่ายรูปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปโค้ดไว้ก่อนก่อนที่จะลบนะครับ อย่างน้อยมันก็เป็น ตัวบันทึกให้เราจำได้ว่าโค้ดที่เราก่อนจะลบนั้นมันมันคือโค้ดอะไรนะครับ เราจะได้ไปแก้ไขได้ถูกต้องนะครับ เมื่อเราได้ถ่ายรูปแล้วเราก็มาทำการล้างค่านะครับ ก็คือการลบโค้ดนั่นเองนะครับ ก็คือกดลงไปนะครับ OBD ตัวนี้จะทำการล้างโค้ดไฟ Engine Show ให้นะครับ ไฟ Engine Show ที่หน้าจอก็จะดับไปนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องกลับไปแก้ไขนะครับ กลับไปแก้ไข ในเรื่องของโค้ดตัวนั้น ให้สมบูรณ์นะครับ เมื่อคุณไม่ไปแก้ไขเนี่ย ถ้ากล่อง อี ซี ยู มันค้นพบ โค้ดตัวนี้อีกนะครับ มันไฟ Engine Show ก็จะกลับ มาโชว์ที่หน้าปัดรถคุณอีกเช่นกันนะครับ อ่านะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับตัวนี้ ติดตั้งโดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เพียงเสียบปลั๊ก ของอุปกรณ์เข้าที่พอร์ต OBD ของรถท่าน ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ สินค้า OBD TS เก้า ตัวนี้นะครับ รับประกันการใช้งานให้ สาม ปีเต็มนะครับ มีปัญหาในการใช้งานใดๆในช่วงระยะเวลาที่รับประกันนะครับ ทางร้าน OBD SHOP นะครับ เปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ สามารถเข้ามาติดตั้งที่หน้าร้านได้นะครับ ร้าน OBD SHOP ตั้งอยู่ ใต้ทางด่วนนะครับ เลียบทางด่วน ตลาดงามวงวานนะครับ ใกล้วัดบัวขวัญพระรามหลวงนะครับ หรือใกล้ติดถนนสามัคคีนะครับ สามารถเข้ามาติดตั้งที่หน้าร้านได้นะครับ บริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ หรือท่านใดที่อยู่ไกลนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านเพจ OBD SHOP นะครับ ได้นะครับ ทางร้านเราจัดส่งสินค้าทุกวันนะครับ นะครับ มีการจัดส่งให้ทุกวันนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ ของสินค้านะครับ ได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ วันนี้ร้าน OBD SHOP ขอจบรีวิว OBD รุ่น TS เก้า เมนูภาษาไทยเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ